ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน คิว อาร์ Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่อง และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณา เพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป สลับร่างนางฟ้าผู้อาภัพ ตอนที่ เก้าสิบสาม กลับบ้านกับเราเถอะ เซียวสาสายศีรษะแล้วตอบว่า ไม่มากเท่าไรส่วนใหญ่พวกเขาไปอยู่ที่หน้าประตูโรงเรียนแล้วนี่เธอออกมาได้อย่างไร ถังซีบอกพวกเขาสั้นๆว่าคุณครูเหอช่วยให้เธอออกมาแล้วเดินไปที่รถ รีบกลับบ้านกันดีกว่าค่ะดูเหมือนว่าพี่เหยาจะไปที่เมืองเจเดี๋ยวเรากลับไปคุยเรื่องนี้กันที่บ้านนะคะ ดีตามนั้น เซียวสากับเซียวจิ่งขับรถมาที่นี่ด้วยกันขากลับแต่ละคนจึงขับกลับคนละคันถังซีไปกับเซียวจิ่งซึ่งขับรถที่เซียวเหยาขับมาส่งเธอที่โรงเรียนเมื่อเช้า ถังซีถามว่า พวกเขาพูดว่าอย่างไรบ้างคะ พวกเขาจะพูดอะไร เซียวจิ่งหน้าตาบูดบึ้ง แน่นอนก็ต้องบอกว่าอยากพาเธอกลับไปน่าสิ เธออยากกลับไปไหม ถังซีหัวเราะเบาๆตอบว่า ฉันไม่ใช่ตุ๊กตาหมีนะที่พวกเขาจะมาเก็บไปเมื่อไรก็ได้ที่ต้องการและโยนทิ้งเมื่อพวกเขาไม่ต้องการที่ฉันจะกลับบ้านนี่เพราะฉันไม่มีอารมณ์เรียนหนังสือแล้ววันนี้ฉันไม่ได้จะกลับไปกับพวกเขาหรอกค่ะ เซียวจิงโล่งอกเมื่อได้ยินคำพูดของถังซีเขาไม่อยากสูญเสียน้องสาวคนเล็กที่เขาดูแลมาสองเดือนกว่าแล้ว เมื่อทั้งสามกลับถึงบ้านก็พบว่าเซียวเจียนมาที่บ้านพวกเขาด้วยเช่นกันเซียวจิ่งกับเซียวสารู้สึกประหลาดใจแต่ไม่ได้พูดอะไรทั้งสองเข้าไปนั่งข้างๆอย่างจิ้งเสียนพร้อมกับถังซีและถังซีทักทายเซียวหงอี้กับครอบครัวเขาอย่างสุภาพ สวัสดีค่ะคุณป้าคุณลุงลูกผู้พี่เจียน หลินหรูรู้สึกว่าหัวใจเธอมีเลือดไหลซิบๆเมื่อได้ยินเซียวโหรเรียกเธอว่า คุณป้า จริงๆแล้วในตอนนั้นเธอรู้สึกโล่งอกเมื่อเซียวโหรเลือกที่จะไปอยู่กับครอบครัวเซียวหลี่แม้จะรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยแต่เธอก็ยังคิดว่าเซียวโหรไม่ควรเรียกเธอว่า แม่ ไปตลอดชีวิตและคิดว่าเซียวหลี่กับครอบครัวจะต้องเสียใจอย่างแน่นอนที่รับลูกสาวมือไวอย่างนี้เอาไว้ แต่เมื่อเซียวโหรปรากฏตัวต่อหน้าครอบครัวเซียวหงอี้วันนี้พวกเขาจำเธอไม่ได้จนกระทั่งเธอกล่าวทักทาย หลังจากนั้นนั่นเองพวกเขาจึงตระหนักว่าเด็กผู้หญิงที่สวยงามคนนี้คือลูกสาวและน้องสาวของพวกเขา หลินหรูกำมือแน่นเด็กสาวสวยน่ารักและสง่างามคนนี้คือลูกสาวของเธอและควรเติบโตขึ้นอย่างมีความสุขอยู่เคียงข้างเธอ เซียวเจียนก็ตกใจเช่นกันครั้งสุดท้ายที่เขาเห็นเซียวโหรคือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วตอนนั้นเธอก็สวยขึ้น แต่ไม่สวยเท่าวันนี้ความงดงามของเธอแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนคนเราจะสวยขึ้นมากมายอย่างนี้ได้อย่างไรในเวลาอันรวดเร็ว เธอสวยมากจนเขาตะลึงกับรูปร่างหน้าตาของเธอ เซียวหงอี้ก็ตกตะลึงเขารู้สึกหัวใจเต้นแรงเมื่อเห็นเด็กผู้หญิงคนนี้เด็กสาวที่สวยจนต้องตะลึงคนนี้หรือคือลูกสาวของเขา เซียวโหรนี่เธอไปทำศัลยกรรมมาหรือ เซียวหงอี้คิดว่าเธอไม่มีทางสวยได้ขนาดนี้ถ้าไม่ได้ทำศัลยกรรมพลาสติก ใบหน้าถังซีเข้มขึ้นทันที เธอถามว่า คุณลุงหมายความว่าอย่างไรคะคุณลุงมาที่นี่เพื่อถามหนูเรื่องการทำศัลยกรรมเหรอคะ สีหน้าเซียวเจียนเปลี่ยนไปเขามาที่นี่กับพ่อแม่ในวันนี้ก็เพื่อพาเซียวโหรกลับบ้านคุณพ่อพูดแบบนี้จะเป็นการสร้างความระคายเคืองให้เซียวโหรแล้วเธอก็จะไม่กลับไปกับพวกเขา เขาจึงกล่าวขึ้นว่า คุณพ่อครับเมื่อก่อนเซียวโหรไม่ดูสวยน่ารักอย่างนี้เพราะน้องขาดสารอาหาร ตอนนี้น้องได้รับการดูแลอย่างดีจากอาหญิงทำให้น้องสวยขึ้นเรื่อยๆเราควรขอบคุณอาหญิงที่ดูแลเซียวโหรเป็นอย่างดี เซียวหงอี้พยักหน้าอย่างเห็นด้วย ใช่เราควรขอบคุณอาสะใภ้ที่ดูแลน้องสาวของลูกเป็นอย่างดี เมื่อเข้าใจในความหมายของเขาถังซีก็รู้สึกทึ่งในความเฉลียวฉลาดของเซียวเจียน สิ่งที่เขาพยายามอธิบายก็คือหยางจิ้งเสียนเป็นเพียงอาสะใภ้ของถังซีไม่ใช่แม่ของเธอ แน่นอนว่าพี่น้องตระกูลเซียวทั้งสองและหยางจิ้งเสียนก็เข้าใจความหมายและรู้สึกโกรธเล็กน้อยแต่ขณะที่พวกเขากำลังจะพูดอะไรออกมาถังซีก็ยิ้มแล้วกล่าวว่า ลูกผู้พี่คุณเข้าใจผิดแล้วเป็นหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่และพี่ชายของฉันที่จะต้องดูแลฉันคุณมาขอบคุณพวกเขาแทนฉันทำไม หลินหรูรู้สึกผิดหวังที่ได้ยินคำพูดของถังซีแต่เธอรู้ว่าเธอใจร้อนเกินไปจึงรีบกล่าวว่า ใช่จะใช่ลูกพูดถูกที่แม่มาที่นี่วันนี้ก็เพื่อมาขอโทษลูกแม่ขอโทษเซียวโหรแม่ไม่ควรเข้าใจลูกผิดเชื่อคำพูดใส่ร้ายของเซียวจิ้นหนิงและปฏิบัติต่อลูกแบบที่แม่ทำลงไปไม่สำคัญว่าลูกจะยอมให้อภัยแม่หรือเปล่าแม่แค่อยากมาขอโทษ ดวงตาถังซีสั่นระริกหลินหรูที่เธอเห็นในวันนี้แตกต่างจากหลินหรูที่ก้าวร้าวในแบบที่เธอเคยเห็นเมื่อก่อนวันนี้หลินหรูละทิ้งความเย่อหยิ่งถือตัวและยอมอ่อนข้อลงมาก ทันใดนั้นเธอก็รู้สึกเศร้าขึ้นมาเซียวโหรตัวจริงจะไม่ตายหากคุณคิดได้ก่อนหน้านี้ เมื่อคิดเช่นนั้นในใจถังซีก็หัวเราะออกมาเบาๆและตอบว่า คุณป้าคะคุณป้าพูดเรื่องอะไรนั่นไม่ใช่ความผิดของคุณป้าหนูไม่โทษคุณป้าหรอกค่ะแต่หนูอยากจะขอบคุณที่ส่งหนูมาอยู่กับครอบครัวที่อบอุ่นอย่างนี้ ใบหน้าหลินหรูและเซียวหงอี้นิ่งแข็งขึ้นมาทันทีเซียวเจียนก็ชะงักเช่นกันเขามองลึกลงไปในดวงตาถังซีและกล่าวอย่างจริงจัง เซียวโหรคุณพ่อคุณแม่ขอโทษเธอแล้วและตอนนี้ทุกคนก็รู้กันหมดแล้วว่าเธอเป็นลูกของคุณพ่อคุณแม่ถ้าเธอยังอยู่ที่นี่ผู้คนจะคิดกับพวกเราอย่างไร ถังซีเลิกคิ้วมองหน้าเซียวเจียนด้วยรอยยิ้มบางๆและกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นคุณก็ไม่ได้มาขอโทษแต่จะมาบังคับให้ฉันกลับไปใช่ไหม เธอเย้ยหยันและทันใดนั้นสีหน้าเธอก็แข็งกร้าวขึ้นมาขณะกล่าวต่อไป ฉันไม่สนใจหรอกว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรกับพวกคุณ พวกคุณไม่ได้ต้องการยอมรับฉันตั้งแต่แรกและอยากบอกใครๆว่าฉันเป็นแค่ ลูกสาวบุญธรรม ของครอบครัวคุณฉันไร้ค่าอย่างยิ่งในสายตาพวกคุณจริงไหมฉันต้องกระดิกหางดีใจที่จะได้เป็นลูกสาวบุญธรรมของพวกคุณหรือ ฉันควรไปอยู่กับพวกคุณทั้งน้ำตาเพราะกระดูกที่พวกคุณโยนให้หรือพวกคุณคิดว่าตัวเองเป็นใคร เมื่อรู้ว่าคำพูดของเขาไม่เหมาะสมเซียวเจียนก็สูดลมหายใจแล้วรีบกล่าวว่า พี่ไม่ได้หมายความอย่างนั้นพี่หมายความว่าความจริงได้เปิดเผยออกมาแล้วเธอควรกลับไปอยู่ในสถานะเดิมของเธอ เธอยังสามารถมาหาคุณอารองกับครอบครัวได้หลังจากกลับไปอยู่บ้านของเราจริงไหม ไม่ ถังซีตอบอย่างเย็นชา นับตั้งแต่วินาทีที่ฉันเรียกคุณอารองว่าพ่อฉันได้ตัดสินใจแล้วว่าฉันไม่มีความสัมพันธ์กับพวกคุณอีกต่อไปเพราะฉะนั้นฉันจะไม่ไปกับพวกคุณ เซียวหงอี้รู้สึกเสียใจที่ได้ยินอย่างนี้เขาถามด้วยความคาดหวังว่า เซียวโหรลูกอยากให้เราทำอย่างไรดูสิลูกเห็นไหมว่าเราทุกคนรอลูกอยู่คุณปู่ของลูกก็ต้องการให้ลูกกลับบ้านไปกับเราเช่นกันลูกไม่ควรอยู่ที่นี่รบกวนอารองของลูกต่อไป พี่ใหญ่พูดได้อย่างไรคะว่าเป็นการรบกวนในเมื่อลูกสาวของฉันอยู่ที่บ้านของเธอเอง หยางจิ้งเสียนขัดขึ้นด้วยน้ำเสียงเย็นชา พวกพี่บอกไม่ใช่หรือว่ามาที่นี่เพื่อขอโทษเซียวโหรถ้าต้องการขอโทษก็ขอโทษแล้วกลับไปเสียแต่ถ้าพวกพี่มาที่นี่เพื่อมาพาลูกสาวของฉันไปจากฉันฉันต้องขอโทษที่จะบอกว่าฉันไม่ต้อนรับออกไปจากบ้านฉันได้แล้ว ถังซีจับมือหยางจิ้งเสียนไว้และยิ้มให้เธอ เมื่อเห็นอย่างนี้หยางจิ้งเสียนก็ค่อยๆสงบลง ในขณะที่เซียวเจียนขมวดคิ้วและกล่าวว่า คุณอาหญิงครับผมคิดว่าคุณอาต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจนว่าเซียวโหรเป็นลูกใคร สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน คิว อาร์ Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป สลับร่างนางฟ้าผู้อาภัพ